สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอนำคุณผู้ชมมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งนะคะ ซึ่งขณะนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่บริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ซึ่งอีกสักครู่ค่ะประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็จะพร้อมใจการรวมพลังสร้างความรักความสามัคคีที่บริเวณสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหัก ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะนายโยธินสมุทรคีรีพร้อมข้าราชการพนักงาน รัฐวิสาหกิจเอกชนองค์กรชุมชนประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็จะร่วมกันแสดงออกถึงความรักความสามัคคีด้วยการร้องเพลงชาติและเคารพธงชาติไปพร้อมๆ กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศในเวลา 18 นาฬิกาค่ะ สำหรับโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็มีพลังมวลชนจำนวน 60,000 กว่าคน ในจังหวัดอุตรดิตถ์ทั้งภาคราชการทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ่อค้าประชาชน ทุกสาขาอาชีพรวมถึงนักเรียนนักศึกษา ตลอดจนพลังมวลชนทุกหมู่เหล่าจากทุกท้องที่ในพื้นที่ 9 อำเภอ ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ได้มารวมตัวกันตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาค่ะ ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นน้องๆเยาวชนนะคะรวมถึงหน่วยงานภาคต่างๆนะคะที่เห็นภาพในจอนี้ก็จะเป็นคุณกล้วยเชิญยิ้มนักแสดงตลกชื่อดังชาวอุตรดิตถ์นะคะก็มาร่วมแสดงความรักความสามัคคีในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขณะนี้ค่ะก็เป็นการแสดงในชื่อชุดสามวัฒนธรรมรำบ่ายสีจากวิทยาลัยสารพัดช่างอุตรดิตถ์นะคะ
มาเถิดยา มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย ชาวเมืองมา เบื้องขวานั่งใส่ลายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว
จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นเมืองชายแดนไทยลาวนะคะอีกทั้งเป็นรอยต่อของภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางตอนบนดังนั้นอุตรดิตถ์จึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามวัฒนธรรมทำให้มีภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปตามกลุ่มชนทั้งกลุ่มล้านนาล้านช้างไทยกลางหรือว่าสุโขทัยนะคะ
พัดเอื้องเชยชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอยากแล แดดร้อนแรงเจ้าอยาก อยู่ที่ไหน
ค่ะที่เห็นอยู่ในภาพในขณะนี้นะคะก็เป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะนายโยธินสมุทรคีรีนะคะซึ่งนำทุกภาคส่วนของชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้มาร่วมแสดงออกถึงความรักความสามัคคีกันในครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่ามากันเป็นจำนวนมากเลยนะคะกว่า 60,000 คนนะคะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นการแสดงชุดท่าปลาเมืองโบราณตำนานเมืองใต้น้ำค่ะซึ่งแสดงโดยนักเรียนโรงเรียนบ้านปากปาดอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ สำหรับการแสดงชุดนี้นะคะแรงบันดาลใจในการแสดงชุดนี้ค่ะได้มาจากประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของพื้นที่ตั้งเขื่อนสิริกิติ์ในปัจจุบันซึ่งก็ได้มีการสืบสานวัฒนธรรมแต่โบราณมาประยุกต์ใช้เป็นท่ารำประกอบในการแสดงนะคะ สำหรับการถ่ายทอดสดโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ได้ตั้งแต่เวลา 17:50 น.ของทุกวันเรียงตามลำดับตามตัวอักษรของจังหวัดจนครบ 76 จังหวัดสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นของจังหวัดอุตรดิตถ์จัดเป็นลำดับที่ 73 ค่ะและในเวลา 18 น.ประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ก็จะร่วมกันร้องเพลงชาติและเคารพธงชาติพร้อมกันกับประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศนะคะโดยโครงการนี้ก็จะสิ้นสุดในวันที่ 4 ธันวาคม 2552 นี้ที่กรุงเทพมหานครค่ะ และในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 5 ธันวาคม 2552 นี้นะคะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศค่ะร่วมถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและร่วมกันอธิษฐานขอพระบารมีจงดลบันดาลให้เกิดพลังสมานสามัคคีของคนไทยในชาตินำความสงบสุขให้แก่ประเทศไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานตลอดกาลนานเทินค่ะ สำหรับสถานที่ที่ชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มารวมพลังกันแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีเพื่อร่วมร้องเพลงชาติและเคารพธงชาติตามโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งในวันนี้ก็คือบริเวณสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะซึ่งที่บริเวณใกล้ๆกันนี้ค่ะเขาจะเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักซึ่งประดิษฐานอยู่ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติประวัติในความกล้าหาญรักชาติและเสียสละเมื่อครั้งพระยาพิชัยครองเมืองพิชัยในสมัยธนบุรีท่านก็ได้สร้างเกียรติประวัติไว้เมื่อพ.ศ. 1316 พม่ายกทัพมาตีเมืองพิชัยพระยาพิชัยก็ได้ยกทัพสกัดทัพพม่าจนแตะพ่ายกลับไปนะคะ การรบในครั้งนั้นค่ะดาบคู่มือพระยาพิชัยก็ได้หักไปหนึ่งเล่มแต่ก็ยังรบได้ชัยชนะต่อทัพพม่าด้วยวีรกรรมดังกล่าวจึงได้สมญานามว่าพระยาพิชัยดาบหักค่ะ สำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะมีคำขวัญประจำจังหวัดว่าเหล็กน้ำพีหรือเรื่องเมืองลังสาดหวานบ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นสักใหญ่ของโลกค่ะ ดอกไม้ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้แก่ดอกประดู่ต้นไม้ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้แก่ต้นสักนะคะ ลังสาดถือว่าเป็นผลไม้ที่มูลค่าการผลิตมากที่สุดของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะแล้วก็มีทุเรียนที่นิยมปลูกในจังหวัดอุตรดิตถ์ทั้งพันหลงลับแลและหลินลับแลนะคะสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจก็ได้แก่เขื่อนสิริกิติ์ค่ะ
9 8 7 6 5 4 3 2 พรพค่ะ
ขณะนี้เรากำลังรอสัญญาณถ่ายทอดไปยังโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศตอนนี้ขอเชิญชมสารคดีจังหวัดอุตรดิตถ์กันก่อนค่ะ
อุตรดิตถ์เดิมชื่อว่าบางโพท่าอิฐ เป็นตำบลขึ้นกับเมืองพิชัย เป็นเมืองท่าแห่งทิศเหนือ เพราะมีทำเลที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่าน และเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา โดยพระยาพิชัยดาบหักได้ต่อสู้กับศัตรูอย่างกล้าหาญ เป็นขุนศึกคู่บารมี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อครั้งสมเด็จพระปิยมหาราช เสด็จประพาสเมืองพิชัย ทรงเล็งเห็นว่าบางโพท่าอิฐเป็นศูนย์ทางการค้าของภาคเหนือตอนล่าง การชำระคดีการเก็บภาษีอากร และติดต่อราชการ สะดวกกว่าที่เมืองพิชัย จึงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า ให้ยกฐานะตำบลบางโพท่าอิฐเป็นเมือง พร้อมทั้งพระราชทานนามใหม่เป็นอุตรดิตถ์ตราบจนปัจจุบัน
จากความเป็นมาของจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะคะ ในตอนนี้ก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศ เตรียมตัวเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไปพร้อมๆกับชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
เวลา 18 นาฬิกา
ที่จบลงไปแล้วนั้นนะคะเป็นการขับร้องเพลงชาติของชาวจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นการแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติ ในวันพรุ่งนี้ขอเชิญพบกับกิจกรรมของจังหวัดอุทัยธานีในเวลาเดียวกันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ